วิธีทำลำไยลอยแก้ว สูตรน้ำผลไม้ลอยแก้วนะคะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแค่เลจะพาทุกคนมาทำลำไยลอยแก้วค่ะ ลำไยแค่เลได้มาเยอะเลยนะคะ ทั้งหมด สามกิโลเนาะ นี่ค่ะ ได้มาเยอะแบบนี้เดี๋ยวเราจะทำลอยแก้วเก็บไว้กินนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำลำไยลอยแก้วกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะลำไยกันก่อนนะคะ และนี่ค่ะ เมื่อเราแกะลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาคว้านเม็ดออกกันค่ะ อุปกรณ์ของเราก็ใช้ด้าม ด้ามช้อนแบบนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายนะคะ หรือใครจะใช้เป็นมีดแกะสลักก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มีดแกะสลักค่อยๆทำแบบนี้ก็ออกนะ ค่ะเดี๋ยวเราจะแกะเม็ดให้เสร็จเลย และนี่ค่ะลำไยที่แคเลแกะเนื้อโอแกะเม็ดนะคะโทษทีนะคะแกะเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราแกะเม็ดเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะบางคนเนี่ยเขาล้างด้วยน้ำเกลือแต่ว่าของแคเลเนี่ยล้างด้วยน้ำเปล่านะคะสัก สองสาม รอบค่ะ แคเลลืมบอกไปนะคะลำไยเนี่ยทั้งเปลือกเลยนะคะแคเลใช้ทั้งหมดสามกิโลกรัมสามกิโลกรัมเมื่อเมื่อเราแกะเนื้อเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แกะเนื้อออกเสร็จก็ประมาณสองกิโลได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า ตีเป็นว่าทั้งเปลือกนะคะทั้งหมดสามกิโลกรัมค่ะ เมื่อเราแกะเนื้อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำที่จะแช่อิ่มลำไยกันค่ะ ค่ะน้ำตาลทรายแคเลจะใส่ไปทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเดี๋ยวส่วนผสมอย่างละเอียดอย่างเป๊ะๆเลยเนี่ยเดี๋ยวแคเลจะทิ้งไว้ให้ข้างบนคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมได้นะคะ นี่ค่ะประมาณสองช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟเลยตั้งให้เขาเดือดเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะตั้งไฟตั้งไปเรื่อยๆเมื่อเขาเดือดเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสกันนะคะ ค่ะเมื่อน้ำเขาเดือดแล้วนะคะก็ลองชิมรสชาติดูแค่เลชิมรสชาติของแคเลหวานกำลังอร่อยเลยนะคะไม่หวานมากเนาะเพราะว่าลำไยเราก็หวานอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อลำไยลงไปเลย เหมือนหม้อของแคเลจะเล็กไปนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมายกลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเขาเดือดอีกรอบหนึ่งแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แค่เลยจะปิดไฟเลย ฟองอากาศเนี่ยเดี๋ยวตักออกด้วยนะคะ ช้อนฟองอากาศออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ก็เมื่อหลังจากที่เราปิดไฟนะคะ เราก็จะตั้งไว้แบบนี้ให้เขาเย็นเลยค่ะ และเมื่อเขาเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาใส่ใส่กระปุกนะคะ แช่เย็นไว้กินกัน แค่เลไม่เวลากินอ่ะแค่เลจะแช่ตู้เย็นไว้กินนะคะ ถ้าใครทำแบบที่กินใส่น้ำแข็งใสเนี่ย อันนี้จะต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะ แต่ถ้าทำสูตรที่แช่เย็นกินเปล่าๆเนี่ย สูตรนี้เลยค่ะ หวานกำลังพอดีนะคะ ไม่หวานมาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ให้เขาเย็นเลยนะคะ ค่ะ นี่เมื่อเขาเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรอกใส่กระปุกกันค่ะ แล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวแค่เลจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ส่วนผสมน้ำเปล่าเนี่ย สองพัน มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลนะคะ เกลือป่น สอง ช้อนชา ถ้าหากว่าทำไปแล้วชิมนะคะ ใครชอบหวานแบบมากๆก็สามารถเพิ่มได้ แต่ น้ำ สองพัน น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลเนี่ย หวานกำลังพอดีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลำไยแช่อิ่มนะคะ ลำไยลอยแก้วนะคะ ทำแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินเนาะ ค่ะ ก็ ส่วนผสมปริมาณนะคะ ที่เคเลบอกไป ถ้าชอบหวานเพิ่มก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มและปรับได้ตามชอบค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ